สวัสดีค่ะครูดุยจาก จี อี จี พะเยานะคะ วันนี้ครูดุยจะมาแนะนำสาระดีๆเกี่ยวกับ Google Form ค่ะ วันนี้นะคะ Google Form สามารถสร้างแบบทดสอบได้ด้วยตัวของมันเองแล้วค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งพิง add-on ที่ชื่อว่า Flubaroo อีกต่อไปนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของฟอร์มที่ใช้ทำแบบทดสอบนะคะ ลองตอบถูกแล้วก็ตอบผิดดูนะคะ ตอน Submit เนี่ยจะมีตัวเมนูใหม่ขึ้นมาชื่อว่า View Your Score นะคะ ซึ่งสามารถที่จะตรวจข้อสอบได้เลยว่าที่ตอบไปเนี่ยข้อถูกนะคะ ข้อไหนตอบถูก ข้อไหนตอบผิด ข้างบนจะเป็นในส่วนของคะแนนนะคะ แล้วก็ถ้าข้อไหนตอบผิดเนี่ยจะมีตัวเฉลยให้ดูข้างล่างด้วยนะคะ ว่าข้อที่ตอบถูกคืออะไรนะคะ พร้อมกับ feedback ที่เราได้ตั้งค่าไว้ตอนเริ่มต้นนะคะอ่ะเราลองมาดูวิธีการสร้างแบบทดสอบกันค่ะ ในส่วนของฟอร์มนะคะ ลักษณะการสร้างก็คล้ายๆกับการสร้างฟอร์มโดยทั่วไป แต่จะมีในส่วนของเมนูตัวใหม่ตรงนี้ค่ะ คือ Blank Quiz นะคะ ใช้ในการสร้างแบบทดสอบค่ะ ในกรณีที่เราเลือก Blank Quiz นะคะ สังเกตว่ามันจะมีในส่วนของ Answer Key ก็คือตัวเฉลยขึ้นมาให้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกผิดเป็นเลือกแบบ Blank Form ปกตินะคะ เราสามารถมาเปลี่ยนได้ในส่วนของการตั้งค่าตรงฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ และในส่วนของแท็บ Quiz มันจะมีให้เลือกว่าเราจะให้ฟอร์มนี้เป็นแบบฟอร์มธรรมดา หรือว่าถ้าเราอยากให้เป็นแบบทดสอบก็ให้มาเปิดตรงนี้ให้เป็น on ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีตัว option ให้เราเลือก ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือหลังจากส่งคำตอบไปแล้ว ก็จะทราบผลทันทีว่าได้กี่คะแนนค่ะ หรือว่าเราจะมาให้คะแนนในภายหลังก็เลือกตัว later นะคะ แต่ตรงนี้ขอเป็นแบบให้คะแนนโดยทันทีค่ะ หลังจากนั้นในส่วนของตัวนี้ค่ะ ผู้ที่ตอบคำถามสามารถเห็นอะไรได้บ้าง ตัวนี้ก็คือเห็นข้อที่เราตอบผิดได้ ตัวนี้คือเห็นข้อที่ตอบถูกได้ หรือว่าโชว์คะแนนค่ะ ที่ทำได้ในครั้งนี้นะคะอ่ะเราลองมาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ การสร้างแบบทดสอบก็เหมือนกับการสร้างแบบฟอร์มปกติค่ะ ตอบเกี่ยวกับสัตว์ละกันนะคะ ข้างล่างตรงนี้อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นคำถามค่ะ ข้างบนคือชื่อของแบบทดสอบ ข้างล่างเกี่ยวกับคำถามก็คือ cat หมายถึงอะไร ก็มีช้อยให้เลือกค่ะ หมาอ่ะ สุภาพนิดนึง สุนัข แมว หมู ไก่ นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ค่ะสำคัญ answer key ค่ะ เราจะให้ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ cat แปลว่าแมวอ่ะตัวนี้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ให้กี่คะแนน ให้หนึ่งคะแนนสมมุตินะคะ แล้วก็สามารถ add answer ที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่า feedback เมื่อกี้อ่าถ้าตอบถูกบอกว่ายังไงอ่าบอกว่าเยี่ยมมากมากค่ะ ถ้าตอบผิดก็คือพยายามต่อไปค่ะนะคะ หรือว่าจะลิงก์นะคะ ลิงก์ตัวนี้อาจจะเป็นอ่ะลองดูแล้วกัน ลิงก์อ่าอาจจะให้ลิงก์ไปอ่านบทเรียนที่นักเรียนตอบผิดตรงนี้ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้นะคะตรงนี้เราไม่ลิงก์ละกันค่ะ ส่วนข้อต่อไปนะคะ เราสามารถเลือกได้จากตัวนี้ค่ะ add question นะคะ หรือว่าใช้วิธี copy ก็ได้ค่ะ ง่ายๆก็คืออ่า edit question ก่อน เสร็จแล้วเราสามารถที่ copy คำถามได้จากตัว duplicate ตัวนี้นะคะอ่ะตัวนี้ลองเอาเป็นแบบว่า dog ละกัน dog หมายถึงอะไรนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมไปเปลี่ยน answer key ด้วยค่ะ dog หมายถึงสุนัขนะคะอ่ะหนึ่งคะแนน feedback เหมือนเดิมค่ะอ่ะตอนนี้เราก็จะได้ข้อสอบมาสองข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันซิว่า ตอนทำเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะอ่ะก็ลองไป preview ดูเนี่ยค่ะ cat หมายถึงแมว dog หมายถึงเอาตอบผิดเป็นหมูนะคะ แล้วก็ submit ดูนะคะไป view your score ได้มาหนึ่งข้อจากสองข้อค่ะนะคะนี่ตอบถูก เอ๊เมื่อกี้รู้สึกว่าให้ feedback ผิดหรือเปล่าคะ อ๋อ เมื่อกี้นะคะอันนี้ขอโทษด้วย ต้องระวังกันหน่อยนึงนะคะ ถ้าตอบถูกเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่สาธิตไปเนี่ย feedback ผิดนะคะ เนี่ย อ่า นะคะ ไม่เป็นไร เอาแบบนี้ละกัน อ่า แล้วในส่วนของคุณครูนะคะ เราจะสามารถดูได้ไหมว่านักเรียนที่ตอบมาเนี่ยใครทำถูกทำผิดกี่ข้อนะคะ ก็มาดูตรง responding นะคะ response ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีคนทำมาหนึ่งคนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ข้อนี้ตอบถูกนะคะ ข้อนี้ตอบผิด อ่า แล้วก็ในส่วนของ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันนึงละกัน สมมุติว่าถ้ามีคนตอบมา ตอบมาในส่วนข้อสอบหลายๆคนดูนะคะ อันนี้เอาเป็นอย่างนี้มั่ง อันนี้เอา cat แมว คนนี้เก่งมาก dog สุนัข อ่า อันนี้ตอบถูกทั้งสองข้อ ค่ะ View Your Score เนี่ยค่ะ คนนี้ตอบถูกสองข้อเลยนะคะอ่าแล้วในส่วนของคุณครูค่ะ Response ตัวนี้ค่ะ เราก็จะเห็นคะแนนเป็นอย่างนี้เลยค่ะนะคะแล้วในส่วนของเราจะดูได้ยังไงอ่ะว่ารายคนนะคะรายคนดูจาก individual ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งตอบแบบนี้ คนที่สองตอบถูกหมดแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะดูในส่วนของคะแนนรวมทั้งหมดในส่วนของ Google Sheet ก็ได้ก็คลิกไปตรงนี้ค่ะนะคะเราก็ให้สร้างชีตใหม่เนี่ยค่ะ ก็จะมีรายงานผลนะคะเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของการทำแบบทดสอบที่ไม่ได้เรื่องเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีการเก็บอีเมล แล้วก็ไม่ได้มีการเก็บชื่อของผู้ทำแบบทดสอบนะคะค่ะ ตรงนี้เราก็จะทราบเลยว่าคนนี้ได้กี่คะแนนนะคะโอเคค่ะ คิดว่า Google Form โฉมใหม่ตัวนี้เนี่ยน่าจะทำให้คุณครูหรือว่าบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยใช้ประโยชน์จาก Google Form ได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็สำหรับครูดุยในวันนี้นะคะ ก็ขอแนะนำสาระดีๆเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าอยากติดตามในส่วนของ Tip and Trick เกี่ยวกับ Google Apps for Education ก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ